สวัสดีจ้าทุกคน มาเจอกับแนนเช่นเคยนะคะ <laughs> ห่างหายกันไปนานเนาะ <laughs> ก็ สักพักใหญ่ๆนะคะประมาณสักสองสามสัปดาห์ได้มั้งเนาะที่เราไม่ได้เจอกันหรือสองสัปดาห์ประมาณนี้นะ <laughs> แนนจำไม่ได้นะ แต่ก็คิดว่านานอยู่ที่ไม่ได้มาเจอทุกคน คิดถึงทุกคนอยู่เช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแนนไม่ได้หาที่แนนหายไปนะคะ คือไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะก็อยู่ที่อังกฤษนี่ค่ะ อยู่ที่บ้านแล้วก็ใจทำงานเนี่ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ที่แนนไม่ได้ทำคลิปแนนไม่ได้มีความเครียดเรื่องอะไรแล้วนะคะแนนไม่ได้มีความเครียดแนนแนนสะสางหมดแล้วค่ะ แต่ว่าที่แนนไม่ได้มาทำก็เพราะว่าตอนนี้แนนกำลังตั้งใจอ่านหนังสือสอบอ่าใบขับขี่ของประเทศอังกฤษนะคะ เนื่องจากว่า ใบขับขี่สากลที่ได้มาจากประเทศไทยนะคะ มันหมดอายุแล้วนะคะ แนนก็ใช้ไม่ได้และอีกอย่างแนนก็ เป็น คนสัญชาติอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ใบขับขี่ สากลไม่ได้ เขาต้องให้ใช้ต้องให้ไปสอบใบขับขี่ของ ยู เค ถึงจะใช้ขับรถที่นี่ได้นะคะ แต่ทุกวันนี้ถามว่าแนนขับรถอยู่ไหมขับเป็นบางครั้งนะคะ จันทร์ถึงศุกร์แนนไม่ขับเลยค่ะแนนไม่ขับเลยจันทร์ถึงศุกร์แนนอาจจะแบบว่ามีขโมยไปขับช่วงแบบซื้อกับพงกับข้าวบ้างไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปรับไปส่งพ่อใหญ่บ้านนะคะ แต่แนนก็ขับ แบบว่าระมัดระวัง <laughs> ระมัดระวังแล้วก็ระแวงไปในตัว ถามว่าทำไมระแวงไปในตัวเพราะว่า แนนไม่มีใบขับขี่นะคะแนนขับรถแบบไม่มีใบขับขี่ <laughs> ถามว่ามันเป็นเป็นอันตรายไหมมันก็อันตรายด้วยค่ะ อันตรายแล้วก็ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ทุกคนขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ แต่ว่าที่อังกฤษอะค่ะ เราสามารถขับขี่ กับคนที่มีใบขับขี่ที่อังกฤษได้ และสมมติว่าแนนเป็นคนขับและพ่อใหญ่เขานั่งไปด้วยสามารถทำได้ค่ะ สามารถทำได้เพราะว่าแนนมีใบขับขี่ชั่วคราวที่นี่นะคะใบขับขี่ชั่วคราวของประเทศอังกฤษคือเราสมัครแล้วก็เขาก็จะส่งมาให้เราอะค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องมีคนนั่งคนที่ไม่มีใบขับขี่ที่อังกฤษนั่งไปด้วยกับคุณคุณถึงจะสามารถขับรถได้นะคะ อันนี้อันนี้ได้อยู่ค่ะแนนก็อาศัยแบบว่าวันไหนไปรับไปส่งพ่อใหญ่แนนก็ขับอะค่ะถ้าวันไหนไปทำงานทำงานแนนก็เดินไปค่ะ บางทีก็ช้อปปิ้งถ้าซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆก็ในหมู่บ้านแนนก็เดินไปนะคะ ไม่ค่อยได้ขับรถหรอกค่ะ แต่ก็คือตอนนี้ก็ตั้งใจค่ะ ตั้งใจแบบ มุ่งมั่นมากค่ะ ถึงต้องคือแนนคิดว่าแนนถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลาที่ต้องสอบจริงๆจังๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้แนนผลัดวันประกันพรุ่งมาตลอดคือแบบ เอาหน้า <laughs> เอาหน้ามันมัน มันยังไม่มีอะไรมันยังไม่มีอะไรแต่ด้วยความที่แบบพ่อใหญ่เขาให้แนนขับรถไปรับที่ อะไรนะอ่าตัวเมืองยอร์กอะค่ะ สถานีรถไฟอ่าที่เมืองยอร์กมันคือต้องขับเข้าในตัวเมืองแล้วก็ห่างจากบ้านแนนประมาณ อ่าห้าสิบนาทีนะคะจากบ้านแนนไปถึงนู่นประมาณห้าสิบนาทีไปกลับก็ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงอยู่นะคะแนนก็เลยแล้วมีความระแวงคือไม่ค่อยมั่นใจแล้วที่สถานีรถไฟนะคะทุกคนที่สถานีรถไฟยอร์กอ่ะ คือ เอ่อตำรวจอะค่ะเขาจะจอดรถอยู่อยู่ตรงที่รอบสถานีนะคะบริเวณรอบสถานี แล้วแนนทุกครั้งที่แนนขับรถไปแนนคือคือด้วยความระแวงว่าเมื่อไหร่ กลัวเขาเรียกตรวจอะค่ะกลัวเขาเรียกตรวจ ตรวจใบขับขี่ตรวจอะไรอย่างนี้หรือเกิดแบบว่าหรือเกิดอุบัติอุบัติเหตุอุบัติเหตุเพราะว่ามันในตัวเมืองเนาะค่ะในตัวเมืองก็เหมือนกับตัวเมืองบ้านเราเลยเนาะตัวเมืองบ้านเราทุกที่รถมันก็จะเยอะอะค่ะแต่ที่อังกฤษอาจจะขับรถง่ายกว่าบ้านเราเพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยมีหมาหมาไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีมอไซค์เลยค่ะไม่มีหมาไม่มีมอไซค์ที่จะมาวิ่งตัดหน้าเราเท่าไหร่อะค่ะคือว่าการขับขี่ที่นี่ก็มันจะโอเคอยู่ค่ะโอเคโอเคในในส่วนหนึ่งเลยล่ะค่ะก็ช่วยได้คือระวังแล้วก็ผู้คนก็ขับรถก็ค่อนข้างจะระวังกว่าบ้านเราเยอะอยู่ค่ะก็เลยแนนก็เลยเป็น เป็นตัวช่วยเป็นตัวช่วยแนนได้ในระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่า เราจะ เพิ่มความมั่นใจก็คือเราต้องไปสอบค่ะ <laughs> คือต้องไปสอบเอาใบขับขี่มาให้ได้ค่ะก็คือเลยต้องจากเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยค่ะเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยตอนนี้ก็คือมานั่งอ่านกฎจราจรต่างๆของประเทศอังกฤษก็คือมันก็เป็นภาษาอังกฤษอะทุกอย่างมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะค่ะทุกทั้งเล่มเลย นั่นก็หัดทำในแอปบ้างนะคะหัดทำข้อสอบในแอปบ้างอ่านหนังสือบ้างพอดีพี่คนไทยเขาให้หนังสือมานะคะหนังสืออ่ากฎกฎจราจรมาให้อ่านแล้วก็ให้ข้อสอบมาทำแนนก็ มาอ่าน <laughs> คือตอนนี้สมองสมองอยู่กับการสอบอตั้งใจสอบอใบขับขี่มากค่ะตอนนี้ก็แต่ว่านู่นจองผู้ใหญ่เขาจองคิวให้แนน ได้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาค่ะไม่มีคิวว่างเลยค่ะแล้วก็แต่ว่าศูนย์สอบจากบ้านแนนไม่ไม่ไกลค่ะขับรถไปประมาณยี่สิบนาทีค่ะจากนี่ไปนะจ๊ะไปสอบที่เคอร์บี้มอไซค์นะจ๊ะก็ก็ เขาก็จะให้เราเลือกค่ะว่าศูนย์ใกล้บ้านเรามีที่ไหนบ้างแล้วก็เขาให้ใส่รหัสไปรษณีย์แถวบ้านเราแล้วก็มันก็จะขึ้นว่า ศูนย์ไหนใกล้เราแล้วแนนก็เลยเลือกที่อ่าเคอร์บี้นะคะเคอร์บี้มอไซค์อ่า ได้วันอุ้ยไม่มีวันว่างเลยค่ะทุกคนศูนย์สอบที่นี่แบบว่า คนเขาสอบเยอะกันเยอะมากคือแบบจองคิวสอบกันเยอะมากนะคะก็ได้คิวที่ยี่สิบห้าพฤษภาบ่ายสามโมง <laughs> มีเวลาอีกสามเดือนค่ะสามเดือนนี้คือข้อมูลนี้แน่น่ะตั้งใจมากคือในหนึ่งคือเน้นตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าแนนจะต้องให้สอบอันนี้สอบข้ออ่าขั้นตอนแรกก่อนนะคะก็คือสอบอ่าเป็นข้ออ่าข้อเขียนนะคะเรียกง่ายๆคือข้อเขียนแล้วก็แบบ hazard hazard คืออะไรคือคือแบบว่า กดว่าตรงไหนเวลาเราขับรถไปเขาจะมันจะมีแบบภาพในจอนะจ๊ะในจอคอมให้เราประมาณว่าสถานการณ์จริงอย่างเงี้ยว่าตรงไหนมันอันตรายเรากดนะคะมันจะเกิดอันตรายตรงไหนอะไรแล้วเขาก็จะให้เรากดค่ะเขาเรียกว่า hazard เนาะก็ ก็จะสอบเป็นอันดับแรกนั่นก็คือให้พยายามตนคือว่าสอบข้อเขียนจะต้องไม่ให้เกินสามครั้ง <laughs> ถ้าเกินสามครั้งไปแล้วนี่คือแบบถ้าสอบไม่ผ่านครั้งแรกเออไม่เป็นไรสอบครั้งที่สอง ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าครั้งที่สามไม่ผ่านนี่มันจะเริ่มท้อแล้วค่ะมันจะเริ่มท้อสำหรับแนนแนนก็เลยตั้งใจว่า พยายามจะให้มันผ่านรอบแรกกับรอบที่สองให้มากที่สุดถ้าไม่ได้จริงๆก็คือสามรอบ <laughs> สามรอบห้ามห้าม ห้ามเกินนี้นะคะก็คือมันก็เลยมีความตั้งใจอย่างอย่างมุ่งมั่นอย่างแน่แน่นนะคะ คืออ่านแบบอ่านจริงๆจังมากเลยค่ะแนนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเวลาเลิกงานมาแนนก็จะมาหัดทำข้อสงข้อสอบเวลาวันหยุดแนนก็จะมาอ่านหนังสือแบบอ่านแบบจริงๆอะค่ะแล้วก็ถ้าแล้วก็อีกสักพักนะคะให้แนนอ่านได้หนังสือไปให้ให้ทำความเข้าใจไปสักเดือนสองเดือนแล้วก็แนนก็จะเริ่มลง อ่าเรียนเรียนขับรถค่ะเรียนขับรถที่อังกฤษนะคะเพราะว่าต้องมีเรียนน้อยเนาะ <laughs> ก็เลยจะลงเรียนให้พ่อใหญ่หาอ่าศูนย์ขับอ่าเรียนขับรถให้ค่ะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าสอบข้อเขียนผ่านก็จะได้จองสอบอ่าปฏิบัติภาคปฏิบัติต่อนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าคิวแน่นมากค่ะคิวคิวสอบใบขับขี่ที่อังกฤษแน่นมากบางคนก็สอบจองเป็นข้ามปีสองปียังไม่ได้เลยแนนก็เลยแบบขนาดข้อเขียนอ่ะแนนยังได้ตั้งสามเดือนนะคะสามเดือนถึงจะได้เนี่ยตั้งวันพฤษภาค่ะพ่อใหญ่จองให้ต้นเดือนกุมภานะคะแล้วก็อ่านอาทิตย์ที่แล้วก็อ่านหนังสือทั้งอาทิตย์เลยทั้งอาทิตย์แบบตั้งใจมากวันนี้ก็แบบว่า อ่ามาทำคลิป <laughs> บอกทุกคนก่อนว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะแต่ ยังเครียดไหมคะก็มีความเครียดบ้างมีความเครียดมากเพราะว่าทุกอย่างคือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เป็น ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรข้อทุกคำพูดก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะไม่มีภาษาไทยนะคะเราก็ต้องใช้ความแบบสามารถพิเศษในการจำใช้ความจำอย่างมาก <laughs> ว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรคำนี้มันแปลว่าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ แต่ถามว่าในส่วนข้อสอบแนนคิดว่ามันยากไหมที่เท่าที่หัดทำมา แนนก็คิดว่ามันไม่ยากเกินไปแล้วก็มันก็ไม่ง่าย <laughs> เกินไป มันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอะค่ะแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราแต่ว่ามันต้องอาศัยความจำ ความจำแล้วก็ ยังไงล่ะความเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับ การใช้รถนะคะ ใช้รถใช้ถนนนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆ มีส่วนคล้ายกับเมืองไทยอยู่นะคะ มีส่วนคล้ายกับเมืองไทยอยู่ค่ะ แล้วก็ แต่แค่มันจะแปลเป็นภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้น แต่ว่าคำที่มันยากสำหรับแนนก็คือเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยแหละค่ะ มันก็เลยยาก อ่า แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ความจำเนาะค่ะ มันต้องใช้ความจำ มันต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างแนนน่ะไม่ได้กลับเมืองไทยเลยค่ะ ปีนี้แนนก็ไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ ทุกคน <laughs> สำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ ไม่ได้กลับค่ะ ไม่ได้กลับเมืองไทย เพราะเล็กใบขับขี่ที่เมืองไทยก็จะหมดค่ะ ใบขับขี่เมืองไทยของแนนจะหมดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมของปีนี้ค่ะ แนนก็จะปล่อยให้มันหมดไปเลย แล้วก็ อีกไม่เกินสามปีใช่ไหมคะ หลังจากที่ใบขับขี่ที่เมืองไทยหมดเขาให้เวลาเราไม่เกินสามปี ก็จะต้องสอบแต่ข้อเขียนเนาะค่ะ สอบข้อเขียนแล้วก็สมรรถอะไรนะ สายทางสายตาทาง เท้าอะไรที่เขาให้เหยียบบงเหยียบเบรกอะไรนะคะ สมรรถภาพหรืออะไรนั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกเนาะ เอ่อ แนนก็คงจะได้ไปสอบตรงนั้นใหม่ แต่ก็ ถ้าไม่เกินสามปีก็ไม่ได้สอบขับรถใหม่ ก็แค่สอบเฉพาะข้อเขียนแนนก็จะปล่อยให้มันหมดไปเลยค่ะ แนนก็จะมาสอบใบเอาใบขับขี่ที่อังกฤษเอาเนาะ เพราะว่าถ้ามีใบขับขี่ที่อังกฤษแล้วก็เอาไปใช้ที่เมืองไทยก็ได้ด้วยนะคะ มันก็เลยเป็น <laughs> เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แนนต้องเอาจริงเอาจังด้วยค่ะ อย่างสำคัญเลยก็คือเพื่อความปลอดภัยของเราเอง เพื่อความมั่นใจ ในการขับขี่รถของเราเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ว่าหวังว่า มันจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ก็อีกตั้งสามเดือนมีเวลาอีกสามเดือน สามเดือนนะคะ สามเดือน สามเดือนที่จะไปสอบก็คิดว่า แนนคิดว่าตัวเองทำได้ค่ะ เพราะขนาดอ่านหนังสือมาอาทิตย์สองอาทิตย์แนนยังมีความเข้าใจกับมันเยอะขึ้นนะคะ แนนคิดว่าถ้าแนนเอาจริงเอาจัง <laughs> แนนก็หวังว่า <laughs> หวังว่านะคะ <laughs> จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรยากเกินไปหรอกค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของเราเนาะ <laughs> อะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็มาพูดคุยกับทุกคน มาแจ้งให้ทุกคนทราบเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปแนนจะมา แชร์ประสบการณ์ดีกว่าค่ะ <laughs> จะมาแชร์ประสบการณ์ว่า อาชีพแรกในชีวิตของแนนคืออาชีพอะไร แล้วอายุ ตอนแรกที่ทำงานคืออายุเท่าไหร่นะคะ ที่ทำแบบจริงๆจังๆที่แบบไม่ได้ไปแบบรับจ้างแบบชั่วคราวรายวันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออาชีพแรกที่เป็นจริงเป็นจังในชีวิตแนนเลยนะคะ คืออาชีพอะไรเนาะ คอยติดตามแนนกันไปตลอดนะคะ ทุกคน รักและคิดถึงทุกคนเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ช่วงนี้ที่ประเทศอังกฤษก็ อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ มืด มืดช้าลงค่ะ มืดช้าลงจาก อ่า ก่อนหน้านี้ก็บ่ายสามโมงครึ่ง สามโมงนี่ก็เริ่มแบบ มืดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงบางวันก็ห้าโมงนิดๆค่ะ ถึงจะเริ่มมืดเนาะแต่ว่าความหนาวยังเหมือนเดิมนะ แต่ก็ลดลงแต่ก็มีแดดมีแดดมา <laughs> มีแดดมาเกือบทุกวันค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีจ้า